นัตถิเม สรณังอัญญัง พุทโธเม สรณังวรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ วัฏยัง สัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทธังเมวันทมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสเตชะสา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ ขออันตรายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น เสียงสวดมนต์ทำวัดเช้าของพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยดังกังวานพลิ้วไปท่ามกลางบรรยากาศที่ฉ่ำเย็น ขณะนั้นเป็นเวลาสี่นาฬิกาเศษดวงจันทร์แรมสิบเอ็ดค่ำเป็นรูปเสี้ยวคล้ายกำลังยิ้มแย้มอย่างปลื้มปีติสุขเมื่อได้ยินเสียงแห่งพระพุทธมนต์ สถานที่ซึ่งพระภิกษุหนุ่มผู้โดดเดี่ยวกำลังนั่งสวดมนต์อยู่เป็นแดนป่าบนดอยสูง การเดินธุดงค์จาริกปฏิบัติธรรมและโปรดเหล่าสาธุชนของท่านยังคงดำเนินต่อไปวันแล้ววันเล่าตามคำสอนของพระพุทธองค์ จุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้คือที่พระธาตุดอยแสงคำเพื่อกราบนมัสการองค์พระธาตุพอฟ้าสางหลังสวดมนต์ทำวัดเช้าและเจริญเมตตาพรหมวิหารแก่ปวงสรรพสัตว์โดยมิได้มีประมาณแล้วท่านแบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินไปตามเส้นทางเดินป่าของชาวดอย ประมาณเจ็ดนาฬิกาเศษได้สวนทางกับชาวบ้านสี่ห้าคน คนเหล่านั้นมีทั้งชายและหญิงทุกคนสะพายก๋วยสานด้วยไม้ไผ่ไว้ด้านหลังพวกเขาเหล่านั้นครั้นแลเห็นท่านก็แสดงท่าทางแปลกใจและบางคนก็ตื่นเต้นรีบนิมนต์ขึ้นว่า ไม่สูงค่ะเจ้าบุญนิมนต์ก่อนหมู่เฮาจะขอใส่บาตร พระธุดงค์หนุ่มวางกลดพิงกับโคนไม้เปิดฝาบาตรออกรับภัตตาหารซึ่งเป็นข้าวเหนียวนึ่งงาคั่วผสมเกลือป่นและหมักจ๊อกคือส้มผลเล็กๆสีเหลืองอีกสองสามผลจากกลุ่มคนผู้มีจิตศรัทธาแล้วยืนกล่าวให้พรว่าภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ชาวบ้านป่ากลุ่มนั้นประนมมือรับพรด้วยความปลื้มใจแล้วถามท่านว่า พระคุณเจ้า ท่านกำลังจะไปไหนหรือ ทำไมเดินมาคนเดียว กลางป่ากลางดงอย่างนี้ อาตมาจะไปนมัสการพระธาตุแสงคำไปตามทางนี้ใช่หรือไม่ ท่านถามพวกเขา โอ้ พระคุณเจ้า ท่านจะไปได้ยังไง ยังอยู่อีกไกลนัก คงไม่ต่ำกว่าสองสามวันจึงจะถึง และเส้นทางข้างหน้าก็ไม่มีผู้คนเดินผ่าน มันเป็นดงผีดิบ ชาวบ้านต่างบอกเตือนด้วยเสียงและสีหน้าอันตกใจ ผีดิบอะไรหรือ โยมเอ๋ย พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความประหลาดใจ ก็พวกผีดิบกินคนน่ะสิพระคุณเจ้า มันดุร้ายมาก คนที่เดินทางไปตามเส้นทางนี้ไม่มีใครรอดเลย สูญหายไปทั้งหมด ใช่แล้วพระคุณเจ้า หมู่เฮาชาวดอยแห่งนี้รู้กิตติศัพท์ดงผีดิบแห่งนั้นดี ท่านอย่าไปเลย จงย้อนกลับแล้วไปทางอื่นเถอะ คนที่เหลือก็ต่างพูดเตือนขึ้นบ้างด้วยความห่วงใย พระภิกษุหนุ่มยืนนิ่งครุ่นคิดอยู่นิดหนึ่งก่อนจะตัดสินใจพูดบอกว่า โยม อาตมาเดินมาไกลแล้ว ตั้งใจจะไปนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์ด้วยความเคารพศรัทธา ดังนั้นจะไม่ขอย้อนกลับ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ก็จะฝ่าฟันไป แม้ตายก็ยอม เพราะการเดินธุดงค์ครั้งนี้ อาตมาได้มอบกายถวายชีวิต เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาแล้ว ขอบคุณโยมทั้งหลายที่เมตตาบอกเตือน อาตมาจะขอลาเดินทางต่อไป ท่านบอกแล้ว แบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินไปอย่างมุ่งมั่น ท่อเอ๋ย คงต้องเอาชีวิตไปทิ้งในดงผีดิบเป็นแน่แท้ น่าสงสารเหลือเกิน ชาวบ้านป่ากลุ่มนั้นต่างพูดกันแล้วมองตามหลังไป จนท่านเดินลับหายไปจากสายตา ส่วนพระภิกษุหนุ่มก็ก้าวเดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไปในหุบเขา ท่ามกลางเสียงสัตว์ป่านานาชนิดที่ร้องก้องแว่วมา ประมาณสิบนาฬิกา ท่านหยุดพักที่พลานหิน ริมธารน้ำตก เปิดบาตรพิจารณาอาหารตามคำสอนของพระพุทธองค์ก่อนฉันขึ้นว่า สาธุ ปฏิสังขาโย นิโสบิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ ข้าพเจ้าพิจารณาโดยประจักษ์แล้ว จึงฉันบิณฑบาต จากฉันเพื่อระงับความหิว เพื่อความดำรงอยู่แห่งร่างกาย เพื่อปฏิบัติซึ่งพรหมจรรย์ พิจารณาโดยแยบคายดังนั้นแล้ว จึงนั่งฉันด้วยอาการสำรวม และท่านก็มิได้ฉันจนหมด เหลือไว้ส่วนหนึ่ง วางไว้บนแผ่นหิน ให้เป็นทานแก่สัตว์หิว เช่นนกหรือมดแมลงที่เดินผ่านมาเห็น พอฉันแล้วท่านก็ออกเดินทางต่อ เดินไปภาวนาพระพุทธคุณว่าพุทโธ พุทโธเป็นอารมณ์มิได้ประมาทเลย ประมาณเที่ยงวัน ขณะที่กำลังจะเดินผ่านเงื้อมหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีซุ้มไม้และเครือเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ ท่านแลเห็นสัตว์เล็กๆตัวอ้วนขนปุกปุยสองสามตัวโผล่หน้าออกมาจากพุ่มไม้แล้วพลุบหายไป พอเห็นก็รู้ทันทีว่าคงจะเป็นลูกหมี ใต้เงื้อมหินแห่งนี้คงจะเป็นที่อยู่ของพวกมัน แล้วทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีเสียงคำรามร้องดังลั่น ตามด้วยเสียงพุ่งผ่านพุ่มไม้ดังพรวด นางแม่หมีควายหวงลูกปรากฏตัวขึ้น มันอ้าปากกว้างจ้องมองดูท่านด้วยแววตาที่ดุร้าย พระภิกษุหนุ่มหยุดชะงักยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิก ท่านมีสติรีบสำรวมจิตให้เป็นฌาน จ้องประสานตากับมันด้วยแววที่อ่อนโยนแล้วแผ่ความเมตตาไปให้มันดังนี้ว่า แม่หมีเอ๋ย อาตมาเป็นพระธุดงค์มิได้มีจิตเบียดเบียนมุ่งร้ายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่ความเมตตากรุณา ขอให้เธอและลูกน้อยจงมีแต่ความสุขสวัสดีเถิด สิ้นคำแผ่เมตตาอธิษฐานจิตของท่าน พลันนางหมีแม่ลูกอ่อนก็หยุดชะงัก อาการดุร้ายเกรี้ยวโกรธของมันยุติลง ด้วยรับรู้ถึงกระแสความเมตตาอันเป็นมิตรไมตรี นางหมีประสานสายตากับท่านครู่หนึ่งจึงค่อยๆถอยหลัง หมุนตัวกลับเข้าไปใต้เงื้อมหิน พระภิกษุหนุ่มผู้ผ่านพ้นจากกรงเล็บของนางหมีแม่ลูกอ่อนยังหวุดหวิดก้าวเดินต่อ ประมาณสักบ่ายโมงเศษเห็นจะได้ น้ำในกาของท่านหมด ท่านกระหายน้ำจึงพยายามเหลียวแลหาแหล่งน้ำเพื่อนำมากรองดื่ม ท่านเดินไปได้พักใหญ่ก็ได้ยินเสียงคล้ายมีสัตว์บางชนิดกำลังเล่นน้ำอยู่ ท่านจึงแวะเข้าไปเพื่อหวังจะได้ดื่มน้ำ แต่แล้วท่านก็ต้องชะงักยืนนิ่ง เพราะแอ่งน้ำในดงไม้ทางเบื้องหน้านั้นมีภาพประหลาด งูเหลือมลาย ตัวโตขนาดเท่าต้นกล้วยยาวหลายวาตัวหนึ่ง กำลังใช้ลำตัวส่วนกลางของมันแกว่งวิดน้ำอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยหัวและหางของมันพันเกี่ยวอยู่กับต้นไม้ที่ขึ้นอยู่สองฟากฝั่งของแอ่งน้ำตื้นๆแห่งนั้น เสียงลำตัวของเจ้างูเหลือมประทะกับน้ำดังซ่าซ่าน้ำก็กระจายขึ้นมาตามแรงวิทย์ของมันซึ่งขณะนั้นน้ำเหลือไม่มากแล้วพวกปลาทั้งเล็กและใหญ่ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากกระโดดดิ้นกันพล่านอีกไม่นานพวกมันคงจะถูกเจ้างูเหลือมใหญ่ตัวนั้นจับกินโดยง่ายดาย พระภิกษุหนุ่มเห็นการวิทน้ำจับปลาของงูเหลือมตัวนั้นแล้วก็พิศวงเปลี่ยนใจไม่ลงไปตักน้ำท่านถอยหลังกลับเดินหลีกไปอีกทาง ภาพอันพิสดารนี้ท่านเพิ่งเคยเห็นที่นี่เป็นครั้งแรกเคยมีบางคนเล่าให้ท่านฟังมานานแล้วว่างูเหลือมแก่บางตัวที่ไล่ล่าจับเหยื่อไม่ไหว มันจะใช้วิธีการอันชาญฉลาดจับปลาด้วยวิธีวิทน้ำดังที่ท่านได้เห็นกับตาเมื่อครู่ แปลกเหลือเกินหนอสัตว์โลกมีวิธีหากินกันไปต่างๆนานา พระภิกษุหนุ่มคิดพลางก้าวเดินต่อไป พอเดินไปได้สักชั่วโมงท่านได้พบลำธารอีกแห่งหนึ่งมีน้ำใสจึงแวะไปกรองมาใส่กาดื่มแล้วนั่งพักอยู่ตามลำพังท่ามกลางดงไม้ที่เงียบสงัดวังเวง ทันใดนั้นมีชายหญิงสองคนเดินโผล่แนวไม้หนาทึบตรงเข้ามาหาท่านพลางทักทายขึ้นว่า ไม่สูงข้าเจ้าบุญเอาสองคนมาหาของป่าเผอิญได้มะม่วงสุกมาหลายผลจะขอแบ่งถวายให้แก่ท่านบ้างท่านเดินทางไกลมาคงจะเหนื่อยและหิว พูดบอกแล้วนำผลมะม่วงสุกผลใหญ่สีเหลืองยื่นส่งให้แก่ท่านด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแต่พระภิกษุหนุ่มไม่รับประเคนท่านบอกเขาว่า โยม ขณะนี้เป็นเวลาเลยเที่ยงวันแล้วอาตมารับไม่ได้จะผิดศีลผิดวินัยโยมจงเก็บไว้กินเองเถิดขอบใจที่เมตตาขอให้โยมจงมีความสุขความเจริญ ฉันเถอะพระคุณเจ้าอย่าขัดศรัทธาของเฮาเลยหรือหากไม่ฉันตอนนี้เอาไว้ฉันตอนท่านอยากก็ได้ โยมผู้หญิงที่มาด้วยกันบอกบ้าง โยมผู้ชายก็วางผลมะม่วงเหล่านั้นลงบนกองใบไม้แห้งเบื้องหน้าของท่านแล้วพากันเดินลับหายเข้าไปในดงไม้อีกฟากหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มได้กลิ่นหอมฟุ้งของผลมะม่วงที่โชยมาเข้าจมูกแต่ท่านไม่ยินดีและไม่สนใจไม่แตะต้องเพราะท่านเคารพในพระธรรมวินัยอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ คนอย่างท่านแม้จะหิวโซเพียงใดหรือแม้จะอยู่ในที่ลับตาคนท่านก็ไม่ยอมผิดศีลเป็นอันขาดคิดนึกด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวดังนั้นแล้วก็ลุกขึ้นแบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินทางต่อทิ้งมะม่วงสุกสามผลเหล่านั้นไว้ทางเบื้องหลังอย่างไม่แยแส ครั้นพอเดินห่างมาได้หน่อยหนึ่งประมาณยี่สิบเมตรพลันก็มีเสียงสาธุการดังมาจากต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งว่า สาธุพระคุณเจ้าสาธุเป็นบุญของท่านแท้ที่ไม่แตะต้องผลไม้พิษ พระภิกษุหนุ่มหยุดฟังด้วยความพิศวงท่านไม่เห็นตัวคนพูดแต่ก็รู้จึงถามไปว่า โยมผลไม้พิษอะไรหรือ ก็มะม่วงสามผลนั่นไงพระคุณเจ้าเจ้าคนสองคนที่นำมาถวายท่านนั้นมันเป็นปีศาจมันแซงหวังดีต่อคนเดินทางเอาผลไม้มาล่อหากใครกินผลไม้ของมันแล้วก็จะหลับไหลและถูกพวกมันจับกินทุกรายแต่ท่านก็รอดมาได้ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับท่าน พระภิกษุหนุ่มฟังแล้วก็แย้มยิ้มและกล่าวตอบเจ้าของเสียงจากต้นไม้ต้นนั้นไปว่า เจริญพรโยมรุกขเทวาขอให้มีความสุขความเจริญ บอกแล้วก็ก้าวเดินต่อไปอีกเดินไปภาวนาไปจนกระทั่งใกล้ค่ำพอดวงตะวันลอยต่ำอยู่เหนือสันดอยท่านก็หยุดพักปักกลดภายใต้โคนไม้กลางดงใหญ่ ขณะที่กำลังนั่งภาวนาอยู่เวลาประมาณสามทุ่มท่านได้ยินเสียงลึกลับเป็นเสียงของเหล่าวิญญาณในพงไพรที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออย่างทุกข์ทรมานดังบ้างแผ่วบ้างประสานกันแว่วมาพระภิกษุหนุ่มใช้ทิพจักขุญาณของท่านแลสำรวจไปจึงได้เห็นดวงวิญญาณสามดวงสองดวงเป็นชายและอีกดวงหนึ่งเป็นหญิงกำลังเดินตามกันมาท่ามกลางดงมืดร่างกายผายผอมสวมเสื้อผ้าเก่าขาดยิ่งกว่าขอทาน พวกเขานั่งลงประนมมือต่อหน้ามุ้งกลดของท่านแล้วเอ่ยขึ้นว่า พระคุณเจ้าช่วยหมู่เฮาด้วยเฮาติดอยู่ในป่าบนดอยแห่งนี้มานานหลายปีแล้วไปไหนไม่ได้เลยวันนี้บังเอิญได้แลเห็นแสงศีลแสงธรรมของท่านจึงดีใจพากันมาหา ขอได้โปรดช่วยเหลือพวกเฮาด้วย โยมเอ๋ยพวกโยมเป็นใครหรือทำไมจึงมาอยู่ที่นี่ พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความเมตตา เฮาเป็นคนเดินทางขณะนอนหลับอยู่ได้ถูกเสือกัดตายฆ่าอ้อ วิญญาณตนหนึ่งบอกและอีกตนหนึ่งซึ่งเป็นชายเช่นกันก็ได้บอกว่า เฮาก็เป็นคนเดินทางพระคุณเจ้าแต่เฮาถูกผีป่าในดงแห่งนี้จับกิน ส่วนอีกตนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงอายุราวห้าสิบก็บอกที่มาของตนบ้างว่า เจ้าบุญเฮาเฮาเป็นคนหาของป่าขึ้นมาหาของป่ากับเพื่อนๆแต่เดินพลัดหลงหาทางกลับไม่ได้เหน็ดเหนื่อยหิวโหยจนหมดกำลังต้องสิ้นใจอยู่ในป่าแห่งนี้ข้าอ้อ ทั้งสามบอกถึงที่มาของตนแล้วก็ก้มหน้าสะอื้น หมู่เฮาอยากพ้นจากดงมืดแห่งนี้พระคุณเจ้าช่วยนำทางหมู่เฮาด้วยเถิด พระภิกษุหนุ่มครั้นรู้ถึงความทุกข์ของพวกเขาแล้วก็บังเกิดความสงสารจึงได้แนะนำว่า โยมหากโยมต้องการพ้นจากดงมืดแห่งนี้ก็ขอให้พวกโยมจงตั้งใจรับพระไตรสรณคมและสมาทานศีลหากโยมศรัทธาเต็มใจรับจะเกิดเป็นบุญกุศล และบุญกุศลนั้นจะเป็นเครื่องนำพาให้พวกโยมหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ ช่วยบอกเถิดพระคุณเจ้าหมู่เฮาเต็มใจจะทำตาม พวกเขาต่างร้องขอด้วยความดีใจตื่นเต้นพระภิกษุหนุ่มจึงให้พวกเขาสมาทานพระไตรสรณคมและศีลห้าประการทีละบททีละข้อให้พวกเขาว่าตามซึ่งก็น่าอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อเสร็จพิธีการอันเป็นบุญกุศลแล้วพวกเขาต่างหลุดพ้นจากความเป็นวิญญาณทุกข์ กลายเป็นดวงวิญญาณที่ผ่องใสมีร่างกายเอิบอิ่มสมบูรณ์ขึ้นทันที โอ้เฮาพ้นแล้วพ้นจากความเป็นวิญญาณทุกข์แล้ว ต่างคนต่างอุทานด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นก้มกราบด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้งแล้วพากันอำลาจากไปตามวิถีทางแห่งตน พระภิกษุหนุ่มมองตามด้วยความเมตตาท่านรู้ว่าวิญญาณของชายสองคนจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ในเขตแห่งรัฐฉานประเทศแห่งนี้ส่วนคนที่เป็นหญิงมีกุศลจิตผ่องใสกว่าจะได้ไปเกิดในแดนสุคติเป็นนางเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่ออย่างรู้ด้วยมโนมยิทธิดังนั้นแล้วก็มีมุทิตาจิตคือพลอยอนุโมทนายินดีที่สามารถช่วยเหลือให้พวกเขาพ้นจากความมืดมนคืนนั้นท่านบำเพ็ญภาวนาอยู่จนเที่ยงคืนจึงได้เอนตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนร่างกายท่านนอนอย่างมีสติคือตะแคงขวาแบบสีหะไสยาสน์ กำหนดภาวนาพระพุทธคุณคือพุทโธ พุทโธ จนกระทั่งหลับพลอยไปท่ามกลางบรรยากาศยามดึกสงัดที่เยือกเย็น รุ่งเช้าวันต่อมาท่านออกเดินทางต่อแต่วันนี้ไม่มีใครมาใส่บาตรให้ท่านเวลาผ่านไปจนสายท่านบรรเทาความหิวด้วยน้ำดื่มขณะเดินไปก็ได้พบสิ่งประหลาดอีกนั่นคือเบื้องหน้าของท่านมีต้นกล้วยต้นใหญ่กำลังออกผลสุกเต็มเครือท่านหยุดยืนมองแล้วพิจารณาด้วยปัญญาและรับรู้ว่ากล้วยต้นนี้คงไม่ใช่กล้วยที่กินได้ผลของมันคงจะมีพิษเพราะไม่ปรากฏรอยกัดรอยจิกของกระรอกและนกเลยแม้แต่น้อยชรอยคงจะเป็นเล่ห์กลของปีศาจที่ยังคงติดตามมาเพื่อหวังล่อลวงท่านให้กินกล้วยต้นนี้ พระภิกษุหนุ่มรู้ทันดังนั้นแล้วก็แย้มยิ้มและพูดขึ้นว่า เจ้าปีศาจเอ๋ยพวกเจ้าล่อลวงเราไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้เป็นคนเห็นแก่กินแม้เราจะหิวสักเพียงใดเราก็ทนได้เพราะเรามีปีติธรรมเราจึงไม่ใช่เหยื่อของเจ้า บอกปีศาจสองตนซึ่งซุ่มซ่อนแฝงกายอยู่หลังต้นกล้วยแล้วท่านก็ก้าวเดินจากไปปล่อยให้พวกมันมองตามท่านด้วยความละอายและผิดหวัง พระธุดงค์รูปนี้ฉลาดและมีศีลท่านไม่ใช่เหยื่อของเรา นางปีศาจเอ่ยกับสามีของตน ใช่แต่ถึงจะรอดพ้นจากเราไปได้แต่คืนนี้ท่านก็จะต้องพบจุดจบเพราะดงเบื้องหน้านั้นเป็นดงพวกผีดิบท่านคงจะถูกพวกมันจับกินแน่นอน ปีศาจกลางดงทั้งคู่ต่างพูดบอกกันและกัน ฝ่ายพระภิกษุหนุ่มก้าวเดินต่อไปจนใกล้ค่ำได้แลเห็นลานโล่งกลางดงไม้แห่งหนึ่งจึงได้หยุดพักปักกลดพอฟ้ามืดท่านเข้ามุ้งกลดสวดมนต์ทำวัดเย็นและภาวนาอันเป็นกิจวัตรของพระธุดงค์ เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปจนใกล้สามทุ่มพลันเสียงรีดริงเรไรแมลงกลางคืนที่ร้องเซ็งแซ่อยู่รอบด้านก็เงียบกริบไปหมดซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติ แล้วครู่เดียวเท่านั้นก็มีเสียงคล้ายคนหลายคนกำลังเดินแหวกพุ่มไม้ผ่านป่ามาท่ามกลางความมืดพระภิกษุหนุ่มเปิดผ้ามุ้งกลดบางๆออกไปมองได้เห็นเงาดำๆของคนสี่ห้าคนเป็นชายล้วนปรากฏตัวขึ้นและจากแสงจันทร์ที่สาดส่องเผยให้เห็นรูปร่างหน้าตาที่ผิดมนุษย์มนาคนกลุ่มนี้คล้ายซากศพที่เดินได้สายตาลุกโชนดุดันกลิ่นสาบสางโชยฟุ้งไปทั่วบริเวณ พวกผีดิบ พระภิกษุหนุ่มนึกรู้ตามคำเตือนของชาวบ้านเมื่อวันก่อนเมื่อรู้แล้วจึงปิดผ้ามุ้งกลดแล้วนั่งนิ่งคอยดูกิริยาอาการของพวกมัน เหล่าผีดิบลึกลับห้าตนพากันก้าวเข้ามารายล้อมมุ้งกลดของท่านเจ้าตนหนึ่งซึ่งคงจะเป็นหัวหน้าเอ่ยพูดขึ้นด้วยเสียงที่น่ากลัวว่า ล้อมมันไว้เดี๋ยวข้าจะกระชากมุ้งกลดของมันให้เปิดออกมาคืนนี้เราได้กินเนื้อคนกันละอดอยากมานานแล้ว เจ้าผีดิบอีกสี่ตนก็พากันตอบรับด้วยเสียงที่น่ากลัวพอๆกันว่า เอาเลยนายพวกข้าพร้อมแล้วมันไม่มีทางหนีหรอกถึงจะหนีก็หนีไม่พ้น พระภิกษุหนุ่มครั้นได้ยินพวกมันพูดแสดงความมุ่งร้ายจึงเอ่ยบอกพวกมันไปบ้างว่า เจ้าพวกผีดิบจงกลับไปเถอะอาตมาเป็นพระธุดงค์จงอย่ามาเบียดเบียนพวกเจ้าทำอะไรอาตมาไม่ได้หรอก อ๋อพระธุดงค์เหรอข้ากินมานักต่อนักแล้วอย่ามาพูดอวดเก่งเลยเตรียมตัวตายเถอะใครที่เข้ามาพักในดงบริเวณนี้ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกข้าทั้งสิ้น เจ้าผีดิบตนที่เป็นหัวหน้าคูคำรามพลางเอื้อมมือมาหมายจะกระชากมุ้งกลดของท่านให้พังทลาย พระภิกษุหนุ่มเข้าฌานวาโยกสิณพุ่งไปสกัดกั้นจนร่างของมันกระเด็นหมุนคว้างล้มลงนอนกลิ้งอยู่กลางดิน โอ้ยโอ้ย มันร้องเสียงหลงด้วยความตกใจแต่มันก็ไม่ยอมแพ้กระโดดลุกขึ้นอีกตะโกนบอกเหล่าบริวารว่า พระรูปนี้มีฤทธิ์ประมาทไม่ได้เอาเลยพวกเรารุมกระชากมันออกมา เหล่าบริวารผีดิบครั้นได้ฟังหัวหน้าสั่งก็คำรามแล้วต่างพุ่งเข้าหายังดุร้าย แต่พอพวกมันขยับตัวพลังอันรุนแรงของวาโยกสิณก็พุ่งวูบเข้าปะทะอีกหนจนพวกมันล้มกลิ้งระเนระนาดฟาดกับพื้นดินเป็นอยู่เช่นนี้หลายหนจนพวกมันไม่อาจจะเข้าใกล้มุ้งกลดของท่านได้เลย จงกลับไปเจ้าผีดิบอาตมาขอเตือนหากพวกเจ้าไม่กลับและไม่หยุดมุ่งร้ายอาตมาจะใช้ไฟเตโชกสิณแผดเผาพวกเจ้าทุกๆตน ข้าไม่กลัวคืนนี้ข้าจะกินเนื้อของแกให้ได้เจ้าพระธุดงค์ หัวหน้าผีดิบตะโกนอย่างเคืองแค้นมันลุกขึ้นมาอีกพลางคว้าก้อนหินขนาดใหญ่เท่าบาทมาเงื้อง่าและสั่งบริวารของมันว่า เอาเว้ยพวกเราไม่ต้องกลัวมันมีแค่ลมขู่เท่านั้นจงเอาหินใหญ่ทุ่มใส่มันเดี๋ยวมันก็สิ้นฤทธิ์ไปเอง เหล่าผีดิบอีกสี่ตนรีบทำตามทันทีคว้าหินขึ้นมาหมายจะทุ่มแต่ก็ยังช้ากว่าพระภิกษุหนุ่มท่านเข้าฌานอย่างรวดเร็วบันดาลให้เกิดเปลวไฟร้อนแรงพุ่งวูบออกไปเผาไหม้พวกมันพรึบพรึบพรึบ เปลวไฟลุกพรึบขึ้นท่วมร่างของเหล่าผีดิบร้ายทั้งห้าตนพวกมันร้องขึ้นสุดเสียงด้วยความร้อนแสนสาหัสหินใหญ่ในมือหลุดร่วงดิ้นเร่าเร่าทุรนทุรายอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ โอ้ยโอ้ย เสียงร้องของพวกมันดังก้องไปทั่วแดนดง กลัวแล้วพระคุณเจ้าดับไฟเถอะเราสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท่านแล้วโอ้ยร้อนร้อนเหลือเกิน เหล่าผีดิบร้อนรนจนไม่อาจจะทนได้มันต่างวิงวอนด้วยความหวาดกลัว พระภิกษุหนุ่มพิจารณาด้วยปัญญาท่านเห็นว่าพวกมันตายแล้วแต่ยังคงสิงอาศัยร่างอันเป็นซากศพลุกขึ้นมาในตอนกลางคืนเที่ยวทำร้ายคน หากปล่อยร่างของพวกมันไว้พวกมันก็จะก่อกรรมฆ่าคนมากขึ้นไม่รู้จบสิ้นเพราะคนชั่วคนอันธพาลนั้นไว้ใจไม่ได้ คิดได้ดังนั้นแล้วจึงบอกพวกมันว่า ถ้าร้อนก็จงพากันออกจากร่างซากศพที่สิงอยู่นี้ไปตามวิถีแห่งวิญญาณส่วนซากศพอันเป็นผีดิบเหล่านี้อาตมาจะเผาเพื่อป้องกันพวกเจ้ากลับเข้ามาสิงสู่อีก บอกพวกมันดังนั้นแล้วท่านก็เร่งพลังไฟ เหล่าผีดิบส่งเสียงร้องโหยหวนสุดเสียงไม่อาจทนได้พุ่งวูบวูบออกจากซากศพที่สิงอยู่อย่างรวดเร็วปล่อยให้ร่างอันไร้วิญญาณถูกไฟเตโชกสิณฌานของพระภิกษุหนุ่มแผดเผาจนกลายเป็นเถ้าธุลีจนหมดสิ้นไม่เหลือซากอยู่เลย หลังจากที่กำจัดเหล่าผีดิบทั้งห้าตนได้แล้วพระภิกษุหนุ่มยังไม่หลับนอนท่านนั่งเข้าฌานภาวนาตรวจดูความเป็นมาของเหล่าผีดิบเหล่านี้แล้วท่านก็ทราบว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วมีโจรร้ายห้าคนเที่ยวจี้ปล้นทำร้ายชาวเมืองจนชาวเมืองพากันเดือดร้อนระส่ำระสาย เจ้าเมืองจึงส่งกองทหารออกปราบปรามติดตามมาล้อมจับได้และประหารฝังศพของพวกมันหมกไว้ในดงบริเวณนี้แต่วิญญาณอันเหี้ยมโหดดุร้ายของพวกโจรไม่ยอมไปผุดเกิดมันกลับเข้าสิงสู่ร่างซากศพของมันกลายเป็นผีดิบในตอนกลางคืนแล้วอาละวาดทำร้ายผู้คนที่มาหยุดพักแรมอยู่กลางดงเสมอในช่วงเวลาสิบปีเศษที่ผ่านมา จนชาวป่าชาวดอยบริเวณนี้ต่างขนานนามดงแห่งนี้ว่าเป็นดงผีดิบ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยนั่งภาวนาต่อไปจนถึงเที่ยงคืน บริเวณแดนดงแห่งนั้นสงบสงัดไม่ปรากฏเหล่าผีดิบมามุ่งร้ายท่านอีกเลย รุ่งเช้าวันต่อมา ท่านแบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์ต่อไปอีก จนถึงพระธาตุดอยแสงคำ หยุดพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วจึงเดินธุดงค์จาริกต่อไป และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แดนดงผีดิบบนดอยสูงแห่งนั้นก็กลับกลายเป็นสถานที่ปลอดภัย ไม่มีเหล่าผีดิบที่ดุร้ายมาปรากฏให้ใครๆได้พบเห็นอีกเลย